หลวงพี่ช่วยด้วย
หลวงพี่ช่วยด้วยค่ะ
หลวงพี่ช่วยด้วยหลวงพี่ช่วยด้วย
สวัสดีวันเสาร์ครับคุณผู้ชม ขอเชิญญาติโยมมาสดับรับฟังกับการไขปัญหาด้วยธรรมะอารมณ์ดีที่เข้าใจได้ง่ายๆ และวันนี้เราอยู่กับซอจียอน พร้อมเรื่องความแตกต่างของพระไทยกับพระเกาหลีที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนไปชมกันเลย
พี่จียอนนับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าครับ
ศาสนาพุทธค่ะ
วันนี้พี่มีคำถามอะไรจะปรึกษาหลวงพี่
มีคำถามเยอะแยะมากเลย อยากเปรียบเทียบแบบพระที่เกาหลีกับพระที่ไทยด้วย
อ๋อ
แล้วก็แบบเรื่องชีวิตด้วย
ครับผม
แล้วก็เรื่องความรักด้วย
เอ้าเดี๋ยววันนี้ผมให้พี่จียอน นิมนต์หลวงพี่เลย ผมมีอุปกรณ์ด้วย นี่ฮะหลวงพี่ช่วยด้วย
เหรอ
ครับ
หลวงพี่ช่วยด้วยค่ะ
ได้ครับ
<laughs>
นมัสการครับหลวงพี่ครับ
พรเจริญพร
นมัสการครับมาเชิญนี้ครับพี่ยอนเชิญนี้นมัสการครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณภันต์นะครับ
เจริญพร
นี่วันนี้พี่จียอนถือมาแสดงว่าจะมาถวายสังฆทานเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ พอดีว่าไม่เข้าวัดนานแล้ว
อ๋อก็เลยมาถวายในสตูเราเลยอย่างนี้
อ่า
ใช่ค่ะในก็
ครับ
เจอ
ครับครับหลวงพี่ครับผม
หลวงพี่ทุกท่านแล้วก็อยาก สังฆทาน
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน
ผมก็เก่งทุกครั้งที่เขาพูดผมก็จะเก่งรอแล้วเขาจะพูดอะไร
ไม่หมายถึงว่าเกรงเวลาเจอพระก็จะเกรงหน่อย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะแบบพูดผิดไหมอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อจริงๆจริงๆก็พูดได้นะหลวงพี่ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
พูดธรรมดาได้ฮะจริงๆพระเราก็มาจากคนธรรมดามาบวชมาอะไรแต่ว่าศัพท์แสงอาจจะแตกต่างหน่อยแต่จริงๆเราสามารถพูดธรรมดาได้
ครับหลวงพี่
ค่ะ
เรื่องถวายสังฆทานอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ในวัดอย่างนี้สามารถถวายได้เหรอครับหลวงพี่
ได้ครับผม
ได้ฮะแต่ว่าต้องไม่เฉพาะเจาะจงถ้าแบบเฉพาะเจาะจงรูปหนึ่งเขาไม่เรียกสังฆทาน
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกว่าปาติปุคลิกทาน
อ๋อ
ต้องไม่เจาะจงแต่ว่าอย่าไปเข้าใจว่าสังฆทานเป็นอย่างนี้นะอันนี้เขาเรียกถังฆทาน
ถังข้าวทานเหรอครับ
สังฆทานเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถือก๋วยเตี๋ยวมาก็เป็นสังฆทานไม่ได้เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง
สังฆทาน
อ๋อ
ไม่ต้องเป็นถังๆอย่างเดียว
ครับผม
สังฆทานไม่ใช่ถังฆทาน
ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
ได้ครับ
ไปถวายด้วยกัน
มาถวายเลยกัน
ค่ะ
ให้พี่จียอนถวาย
เจริญพรไทยเป็นทายกหน่อยเป็นทายก
เดี๋ยวถวายเดี๋ยว ผมท่องนำท่องตามผมนะพี่จียอนนะ
ค่ะ
ผมนึกแป๊บ
ทำไม
ฮะ
ไม่หันมาฝั่งนี้อ่ะ
คาถาอยู่ด้วย อิมานิ
อีมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ให้สวดภาษาบาลีชัดๆแบบนี้ก็ต้องตั้งใจเป็นพิเศษ ค่อยๆสวดตามอาไทยไปนะครับทำได้แน่นอน
เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญสาธุ
สาธุ โอ้โหลุ้นยิ่งกว่าจับใบแดงใบดำทหารอีกนะ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ชื่อจียอนใช่ไหม
ครับ
เออ
ค่ะ
นี่ชื่อคล้ายๆกัน
ชื่อ
นี่คุมจีวร
ชื่ออะไรครับ นี่
อันนี้ยังไงครับอาจารย์ณพันธ์ครับเป็นผ้ารับประเคนยังไง
อันนี้ ผ้ารับประเคนที่อยากให้ญาติโยมเรียนรู้ที่จะช่วยกันลดโลกร้อนครับ
ยังไงครับ
อันนี้เป็นผ้าที่นำผ้าที่เหลือเป็น circular economy ครับ
โอ้โ
อ๋อ
แล้วก็เอามา
ห
ครับ
ใช้งานแรก
อ๋อ
จริงๆ ต่อไปเวลาใช้จริงเราจะมี QR code ให้สแกนเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
โอ้โ
ครับผม
เนี่ยจะมีบอกด้วยว่าใช้ผ้าผืนนี้เท่ากับลดเรื่องของ
ห
carbon footprint ไปเท่ากี่กิโลเวลาขับรถกิโลเมตร
เป็นไงล้ำล้ำล้ำ
ครับผม ได้
อ่า
มีคำถามไหมมีคำถามไหมอยาก
หนูมีคำถามค่ะ
ครับ
พระอาจารย์คะทำไมผู้หญิงต้องมีผ้าแบบนี้
ถามว่า อ๋อทำไมต้องมีผ้ารับประเคน
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าประเคนมือต่อมือเลยมันอาจจะไฟช็อตได้
อ๋อคือยังไงครับ
มันอาจจะไปผิดใจกับคนบางคน
อ๋อครับหลวงพี่
มันอาจจะปิ๊งปิ๊ง
ต่อให้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ดูนะดู
ไม่โดนเนื้อต้องตัวกันครับ
ตัว
ป้องกันเอาไว้ก่อนด้วยการไม่ให้ใกล้
ครับ อ๋อ
ให้ห่างที่สุด
ผ้าเลย
ยกวางที่ผ้าเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความ
อ่า อ่าสาธุ
สาธุครับ
สวยงาม หรือเพื่ออะไรครับอาจารย์ณพันธ์ครับเชิญนั่งได้เชิญนั่งได้
คือจริงๆ เท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยเฉพาะพระสงฆ์ไทยนะครับที่จริงจังเรื่องนี้ คือโดยวินัยเองเนี่ยไม่ได้มีข้อบัญญัติว่าจะต้องใช้ผ้ารับประเคนกับสุภาพสตรี
ครับ
อย่างเช่นถ้าเราไปทางลังกาเขาเรียกอังคาดด้วยมือ เขาก็จะใช้มือเนี่ยแหละด้วยความเคารพอย่างสูงตักข้าวให้พระเลย คือแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้มือ แล้วก็เวลาพระรับก็รับบางทีก็ส่งของรับกันจากมือเลย แต่ว่าในไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงพระ แล้วก็อยากให้ญาติโยมสบายใจว่าไม่ได้ทำให้พระผิดวินัยผิดศีล
ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อน
ขนาดมีผ้าเลยแม่อาตมานะยายตานะ
ครับ
ทำไมฮะ
ระวังเด้อหน่อยระวังเด้อกระเจ้าเหรียญของเด้อกระเจ้าเหรียญของเด้อ ไปบางจังหวัด
เออ
อ๋อ
กลัวเขามาเล่นของให้ลูกตัวเอง
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
รับเสร็จแล้วปิ้งปิ้งปิ้งอะไรเงี้ย
อ่
อ๋อ
เพราะบางทีโยมผู้หญิงบางทีก็มาถามพระแล้วก็น่ากลัว
า
ยังไงครับหลวงพี่
ยังไงครับ
โอ้ฉันเป็นไม้ฉันเป็นไม้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ใจเย็นเถอะโยมพระก็อาตมาบวชอยู่
<chuckles>
อ่า
อีม่วงฉันเป็นไม้ฉันเป็นไม้
เขาอาจจะถามหลวงพี่ว่าฉันเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิเขาก็นึกไอเรานึกว่าเขาออกตัวฉันเป็นไม้ฉันเป็นไม้อะไรเงี้ย
เขาไม่ได้บอกฉันเป็นม่ายไม่ใช่เขาบอกฉันเป็นหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อ
ครับผมหลวงพี่
เจริญพรจ้ะสรุปว่ามีพระไทยจริงจังเรื่องนี้คุณจียอน
ครับ
อ่า
เกาหลีใต้มีจริงจังเรื่องนี้ไหม
ที่เกาหลียังเคยค่ะแต่ว่ายังไม่เคยแบบมีผ้าแบบนี้แต่ว่า
ได้เจอพระเกาหลีบ้างไหม
อ๋อ
ไม่โดนตัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อคือห้ามโดนตัวเหมื่อนกัน
ใช ใช่ค่ะ
แต่เณรที่เกาหลีใต้น่ารักนะ
ครับผม
เณรไทยก็น่ารักค่ะ <laughs> เณรไทยก็น่ารัก
ครับผม
พระยังไงก็ต้องแปลว่าน่ารักคุณจียอนเพราะเรา
ยังไงฮะ
ยังไงครับ
มีอยู่แล้ว
คือ
คิกขุสังโฆ
อา
แด่พระสงฆ์ผู้น่ารัก
ภิกขุภิกขุ
อ๋อภิกขุเหรอ
ภิกขุครับผม
ครับผมโอ้โห
แด่ภิกษุสงฆ์เจริญพร
ครับพี่ยอน
ค่ะ
มีอะไรจะถามครับ
หลวงพี่ค่ะหนูมีคำถามค่ะพอดีว่าเวลาหนูเข้าวัดที่เกาหลีอะค่ะ
เจริญพร เจริญพร
พระ แต่ละรูป เขาไม่โกนคิ้ว ทำไมพระเกาหลีไม่โกนคิ้วคะ
มาเรื่องนี้เนี่ยหลายคนไม่เคยรู้กันมาก่อนแน่ๆ เพราะปกติพระในไทยที่เราเห็นกันนั้นโกนคิ้วกันทุกรูป แล้วพระเกาหลีทำไมถึงไม่โกนคิ้วบ้างล่ะครับเนี่ย
ปกติพระทั่วโลกฮะเขาก็ไม่โกนคิ้วกันหรอกเคยดูหนังจีนไหมคิ้วยาวเลยยิ่งแบบแก่ๆก็จะยาวหนวดยาวอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
คือเขาจะไม่โกนคิ้วไม่โกนหนวดอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
แต่ว่าพระไทยก็ถ้าเรารู้กันมีความรู้อยู่3ชุดด้วยกัน
ครับ
ชุดความรู้ที่1ก็ตอนนั้นก็อริราชศัตรูปลอมเป็นพระคือจะมาสืบข้อมูลเป็นทหารอ่ะ
ปลอมเป็น
ก็
อ๋อ
พระ
เลยห่มจีวรปลอมเป็นพระนะทหารก็เลยมาเรียนพระเนี่ยแหละว่าก็โกนคิ้วคนอะไรพระก็กระซิบบอกกันให้โกนคิ้วนะ
ครับ
พอเห็นปุ๊บพระไหนโกนคิ้วเป็นพระไทย ถ้าไม่โกนคิ้วแสดงว่าปลอมตัวมาอริราชศัตรูปลอมตัวมานี่คือชุดความรู้ที่1ที่เรารู้กัน
ครับ
ครับ
ชุดความรู้ที่2 สมัยรัชกาลที่4นักโทษก็ผมเกรียนมีคิ้วพระก็ผมเกรียนโกนผมแล้วก็มีคิ้ว
คือ
อา
เกิดนักโทษ
อ่
สมัยนั้น
ไปได้จีวรมาปุ๊บ
า
ห่มไปปั๊บปลอมตัวออกมาได้เลย
ครับ
อืม
เลยสั่งให้โกนคิ้ว
ครับ
ชุดความรู้ที่3มีชุดความรู้ที่3อีก
ครับ
ครับ
ก็สมัยรัชกาลที่4มีพระดื้อรูปหนึ่ง
ครับ
เข้าไปในรั้วในวังแล้วก็ไปยักคิ้วใส่นางสนมสมมติเป็นนางสนมมันก็ยักคิ้วใส่เลย
อ๋
ครับผม
<laughs> ก็เลยมีคำสั่งให้โกนคิ้วมีด้วยกันครับอาจารย์
อ
ครับผม
ครับจริงๆแล้วโกนคิ้วทำไมครับ
ก็เข้าใจว่าจะเป็น1ใน3ชุดความรู้ที่พระอาจารย์ว่ามา แต่ในวินัยเดิมเลยเนี่ยไม่มี ให้แค่ปลงผมกับปลงหนวด ปลงก็คือโกนนั่นเอง
แล้วบังเอิญพระไทยเรา
ครับ
น่าจะรวมคือว่าหนวดคิ้วเนี่ยมันสามารถที่ตกแต่งได้ให้หล่อได้พระเราต้องตัดเรื่องนี้ไง
ตัดความสวยความงามออกไป
ใช่พระเราต้องตัดเรื่องนี้ไปด้วยก็เลยโกนคิ้ว
ครับผม
เจริญพร
แล้วทำไมพระไทยทานเนื้อสัตว์ได้ค่ะ
ทางเกาหลีเขาไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่แตกต่างกันระหว่างพระไทยและพระเกาหลีครับ ซึ่งสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลย
พุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้ห้ามขนาดนั้น
ทำได้ก็ดี
โยมถวายไก่ย่างอะไรเงี้ยเราก็ทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเราบิณฑบาตก็ใส่ไก่ย่างมาก็
ค่ะ
อ่า
ต้องฉันปิ้งกบปิ้งเขียดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเนื้อที่ห้ามอยู่ก็พวกเนื้อเสือชนิดต่างๆ
เนื้อมนุษย์
เนื้อช้างเนื้อมนุษย์เนื้อม้าเนื้ออะไรที่เป็นสัตว์พาหนะอย่างเงี้ย
เนื้อ
อ๋
พระองค์ก็จะห้ามไว้
ครับ
อ
ครับ
ในส่วนของเนื้อเนี่ยคือถ้าฉันอะไรที่ญาติโยมทานกันปกติแล้วโยมเอามาถวายพระด้วยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเนื้อไหนที่คนตั้งใจฆ่าเพื่อมาถวายพระพระเราเนี่ยจะห้ามเขาเรียกอุทิศมังสะ
อืม
พระเห็นพระได้ยินหรือพระสงสัยว่าไก่ตัวนี้หมูตัวนี้เขาฆ่ามาเพื่อถวายพระอันนี้พระจะฉันไม่ได้ฉันก็เป็นการบังคับไปในตัวว่าญาติโยมไม่ควรจะฆ่าอะไรมาถวายพระแต่ถ้าเกิดปกติบริโภคอะไรกันก็เอาอันนั้นแหละมาถวายอันนี้ไม่เป็นไร ซึ่งก็จะเป็นข้อต่างกับมหายานครับเพราะมหายานจะซีเรียสมากเรื่องพระฉันเนื้อ
อืม
เขาจะฉันมังสวิรัติฉันเจ
มหายานก็ทางเกาหลีใต้ทางจีนทางทิเบตญี่ปุ่นนี่แหละเขาจะ
อ่าทาง
อ๋อครับ
ซีเรียสจริงจังเรื่องนี้
ครับ
ครับ
แล้วที่เกาหลีอะค่ะคือไม่เหมือนประเทศไทยค่ะประเทศไทยคือประชาชนเขานับถือศาสนาพุทธเกือบ90% แต่ว่าถ้าเป็นที่เกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีศาสนา
ครับ ครับ
หลากหลายแต่คนที่ไม่มีศาสนาก็มีเยอะค่ะ
อ่าครับผม
แล้วทีเนี้ยคนที่ไม่มีนับถือศาสนาเลย
ครับ
พอเขาตายไปแล้วเขาก็จะขึ้นสวรรค์หรือตกนรกค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีคนสงสัยเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตอบไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลได้อย่างสมเหตุสมผลสุดๆช่วงหน้ากลับมาฟังกันครับ
หนูกับแฟนค่ะ ชอบทะเลาะกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ทะเลาะกันบ่อยๆน้อยใจงอนกันบ่อยๆอย่างนี้บาปไหมอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม
อ๋อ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 
มันไม่ได้บาปแต่ว่ามันที
ไม่ผมไม่ได้ถามผมหมายถึงว่าพี่จะถามหลวงพี่ใช่ไหม
วิธีแก้วิธี
ไม่ใช่ผมถามพี่ว่าบาปไหมมาตอบแทนหลวงพี่ซะแล้ว
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาปัญหาคุณฮั่นกับคุณจียอนเก็บไว้ก่อน
ครับ
เออ
เอาอาไทยกับจียอนเคลียร์กันก่อนเอา
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ
คนที่ไม่มีนับถือศาสนาเลย
อืม
ครับ
พอเขาตายไปแล้วเขาก็จะขึ้นสวรรค์หรือตกนรกค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่สงสัยอย่างมากในปัจจุบันเนื่องจากคนที่ไม่นับถือศาสนานั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบนี้พวกเขาจะเป็นอย่างไรกันครับ
ไม่ได้สังกัดศาสนาไหน
อ๋อใช่ก็เลยไม่รู้เลยจะไปไหนคราวนี้หลวง
ขึ้นสวรรค์ตกนรก
<laughs>
พี่
เออ
ไปทางไหนดีนะ
ครับผม
เออ
หรือจะล่องลอยรอไปก่อนมันอยู่ที่จิตของเราถ้าในทางพุทธศาสนาก่อนนะ
เอาเรื่องจิตเป็นหลัก
จิตเราภาษาบาลีว่ายังไงนะครับ
จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขาครับ
แปลว่า
แปลว่าเมื่อจิตเศร้าหมองทุคติภพภูมิที่ไม่ดีก็เป็นอันหวังได้คือถ้าคิดไม่ดีก่อนตายไปไม่ดีแน่ๆ
อ่า
ตกนรก
ถ้าสมมุติคนที่ทำแล้วแบบทั้งชีวิตเราอยู่ดีๆก็แบบคิดดีเราก็แบบไปขึ้นสวรรค์ก็เอ้า มันไม่แฟร์
นี่พูดอย่างนี้ไม่พอนี่ใส่อารมณ์ด้วยนะ
อ่า
นี่ใส่อารมณ์ด้วย
ดูมันไม่แฟร์
มันเขาจะเรียกร้องความเป็นธรรม
ซะอย่างนั้น
อ่า
แต่ในเชิงปฏิบัติมันยากนะ
อืม
เหมือนคนเราพูดง่ายๆเอาแค่นั่งสมาธิเนี่ยเคยนั่งสมาธิ แค่คนทำไม่ดีมาปั๊บร้องไห้คิดถึงแม่ทำไม่ดีต่อคนนั้นคนนี้
อืม
เหมือนบางคนเนี่ยทุรนทุรายเพราะเคยฆ่าสัตว์มามี
ครับ
อืม
ครับ
ขออนุญาตเสริมประเด็นนี้นิดนึงครับอาจารย์เขายกตัวอย่างอย่างนี้บอกว่าเหมือนกับเวลาเราต้อนวัวเข้าคอกถามว่ามีสมมติมีวัว500ตัวเราต้อนเข้าคอกปุ๊บ500ตัวเข้าแล้วปิดประตูปั๊บพอเปิดประตูตัวไหนออกมาก่อน
ตัวที่หนึ่งครับ
ตัว ที่อยู่
ตัวที่1มันน่าจะเข้าไปข้างในสุดแล้วนะ
ตัวที่สุดท้ายที่อยู่
อ๋อ
อ่
ตัว
ผมนับ
า
สุดท้ายที่เข้าไป
ย้อน
ติดกับประตู
ถูกไหมเพราะมันอยู่ใกล้ประตูที่สุดเหมือนกันดวงจิตในขณะที่ก่อนจะตายเนี่ยก็คือสะสมอะไรเป็นกันสุดท้ายมันก็จะออกมาแสดงผลของมันก่อน คราวนี้ถามว่ายุติธรรมไหมจริงๆถ้าเกิดได้ทำดีมาจริงแม้จะความชั่วมันจะมีกำลังแต่แป๊บเดียวมันก็จะหมดฤทธิ์ของมันเสร็จแล้วก็จบกันตรงนั้นแต่โดยข้อเท็จจริงมันยากนะครับอาจารย์เหมือนเขาครูบาอาจารย์เล่ามาผม
อืม
ครับ
ประทับใจมากคือท่านเล่าบอกว่ามียายคนนึงแกเก็บหอย
อืม
เลี้ยงชีวิตฆ่าหอยตลอดทั้งชีวิตเลยแล้วปรากฏว่าก่อนตายก็มีพระอาจารย์นี่แหละไปบอกอ้าวนึกถึงพระนะพระอรหังพระอรหัง
อืม อ๋อ
ปรากฏว่าแกเห็นแต่ภาพหอยพยาบาทอาฆาตจะมาฆ่าแกแกก็ท่องไม่ได้อรหอยอรหอยแล้วก็ตายไปตกนรก
สัมมาอรหังสัมมาสัมมาอรหอยสัมมาอรหอยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับเพราะว่าโดยธรรมชาติเราสะสมไว้แบบไหนเราก็จะเป็นอย่างนั้นสมมติว่าคิดชั่วมาตลอดคิดดียากแต่ถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกันคนที่คิดดีมาตลอดแต่มาเผลออาฆาตพยาบาทริษยาตอนก่อนตายก็มีเหมือนกันอันนี้เป็นเหตุผลที่เราต้องฝึกจิตนะครับอาจารย์ฝึกสมาธิจะได้คิดเรื่องดีๆ
เหมือนเรื่องนี้มีคนเคยถามผมครับเป็นเหมือนเป็นพระเนี่ยครับว่ามีวัว500ตัวต้อนวัว500ตัวเข้าไปในคอกเขาถามว่าตัวไหนเป็นวัวอีสานผมถามตัวไหนเขาบอกว่าตัวที่101ครับหลวงพี่เป็นวัวอีสาน
เหมือนจียอนเขา
นับไปเรื่อยๆหนึ่งตอนนั้น101
ครับ
อาจารย์ครับอย่างนี้เราต้องยืนไว้อะไรไหมครับ
ไม่
ครับ
คือมีหลวงพี่อยู่ก็เลยด่าก็ไม่ได้
สรุปแล้วไม่ว่าจะมีศาสนาไม่มีศาสนาถ้าจิตใจเราดีทำความดีคิดดีพูดดีทำดีก็คือไปสวรรค์
จิตใจ
ครับ
คำว่าสวรรค์อาจจะไม่ต้องถึงนึกถึงสวรรค์อีกภพภูมิหนึ่งก็ได้
อืม
ครับหลวงพี่
คือความสบายกายสบายใจนี่แหละแต่เกิดนรกก็หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจนี่แหละ
จริงๆอันนี้ในสมัยพุทธกาลก็มีคนเคยถามพุทธเจ้านะครับว่าถ้าเกิดไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยจะทำยังไงพระเจ้าก็บอกว่าถ้าท่านไม่เชื่อแต่ถ้าท่านทำดีท่านก็สบายดีในโลกนี้ไม่เบียดเบียนใครเมื่อตายไปแล้วถ้าไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดท่านทำตรงข้ามอันนี้ลำบากละตอนอยู่ในโลกนี้ก็ลำบากตายไปท่านนรกมีจริงก็ตกนรกอีก
ครับผม ครับ ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเชื่อเรื่องศาสนา หรือไม่ก็ตามทำสิ่งดีๆไว้คิดสิ่งดีๆไว้พูดสิ่งดีๆไว้ดีกว่า
ครับผม
แต่ที่ไทยก็เหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยค่ะคือแบบถ้าเป็นศาสนาพุทธเราก็จะ ตอนที่ตายไปเราก็จะมีชาติหน้า
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำไม่ดีไว้เราก็จะเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง
เจริญพรที่จียอนถามก็คงจะหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด
ใช่
ครับ
ใช่
สังสารวัฏคือยังไม่พ้นจากกิเลส
ครับ
ก็ต้องกลับมาเกิดอีกมาเวียนว่ายตายเกิดอีกมาสุขมาทุกข์มาอะไรต่างๆอีกมากมาย
ค่ะ
พุทธศาสนาเน้นว่าให้เราไม่สุขไม่ทุกข์ก็คือให้ไปสู่พระนิพพานใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ
อย่างนี้ยังไงครับ
เขาบอกให้
คือจริงๆในพุทธศาสนาเนี่ยเราเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดตราบที่เรายังมีกิเลสในใจมีความเศร้าหมองในใจกิเลสก็เหมือนเชื้อเพลิงทำให้เราคิดพูดทำอะไรบางอย่างและทุกการกระทำ every action has its own consequence มันมีผลตามมาเสมอครับฉะนั้นไม่ว่าทำอะไรก็ตามตราบใดที่เรายังไม่สามารถหยุดเชื้อเพลิงหรือตัวกิเลสนั้นได้เนี่ยมันก็จะมีการเวียนว่ายตายเกิดและโดยมากก็โอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะยากก่อนเพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสที่คนจะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเปรียบเหมือนกับสมมติว่า100
โอ้โห โอ้โห
ปีเต่าตาบอดตัวหนึ่งลอยขึ้นมาโผล่บนทะเลมีห่วงหนึ่งลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรโอกาสที่พระอาจารย์จะเกิดมาเป็นคนจียอนจะเกิดมาเป็นคนอย่างเงี้ยเท่ากับตัวเต่าตัวเนี้ยเกิดมาแล้ว ลอดบ่วงนั้น
โอกาสที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ายากสุดๆจริงๆครับเหตุนี้เองเราจึงต้องไม่ประมาทมันทำความดีเพื่อใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองครับ
แล้วหนูสงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะอย่างที่หนูพูดตั้งแต่เปิดรายการว่า จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าวัดเท่าไหร่ค่ะ
ทำไมฮะ
ไม่ค่อยเข้าไปแบบทำบุญอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยมีเวลา
ครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่แบบนี้เยอะนะครับหลวงพี่ช่วงนี้ผมเห็นมีกระแสบอกว่ามีการฝากใส่บาตรนะครับหลวงพี่แบบนี้
เจริญพร
อ๋อฝากทำบุญ
คนที่ฝากได้บุญไหมครับ
สำหรับหลายคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปวัดปัจจุบันมีบริการรับจ้างใส่บาตรกันแล้วนะครับแบบนี้ผู้ที่ฝากจะได้บุญหรือไม่ช่วงหน้าได้คำตอบแน่นอนครับ
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ
กลับมาชมกันต่อกับเรื่องการรับจ้างใส่บาตรที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันคนที่ชอบฝากคนอื่นทำบุญบ่อยๆต้องรีบมาฟังเลยครับ
ช่วงนี้ผมเห็นมีกระแสบอกว่ามีการฝากใส่บาตรนะครับหลวงพี่แบบนี้
เจริญพร
อ๋อฝากทำบุญ
คนที่ฝากได้บุญไหมครับ
มันก็จะได้บุญแบบฝาก
อ๋อยังไงครับหลวงพี่
อ้าวก็ฝากทำบุญก็ได้บุญแบบฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออได้ได้
เขาจะวิดีโอคอลมา
เออ
ครับกำลังใส่บาตรแล้วนะครับผม
อาครับ
หลวงพ่อเปิดฝาบาตรแล้วครับ 45% แล้วครับตอนนี้
โอ้โฮ
ใส่บาตรแล้วเอ้าท่านจะให้พรด้วยนะ
ครับ
อ่า
มีวิดีโอคอลกัน
ครับ
รับพรนะครับเนี่ยก็คือจิตใจเราตั้งจิตตั้งใจเราก็จะได้บุญในส่วนหนึ่งที่เรามีเจตนาบางคนอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
อืม
อยากจะทำบุญเมืองไทยเขามีงานประเพณีก็โอนมาเป็นเจ้าภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้บุญที่เขาตั้งใจอยู่แล้วในการทำบุญ
ผม ครับ
มันก็ไปถึงวัดถึงเด็กกำพร้าถึงคนที่ด้อยโอกาสอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ได้บุญตรงนั้นอยู่แล้วครับอาจารย์ครับใส่บาตรฝากทำบุญได้บุญไหมครับ
ครับหลวงพี่
ช่วงนี้ก็จะมีโยมที่คิดในแง่นี้เยอะอยู่ทำดีแล้วก็สุดท้ายเลย
ครับ
<laughs> ทิ้งพระเลยครับอาจารย์
ฝากทำบุญ ยังไงฮะ
คือไม่ได้เข้าวัดมาทำบุญแล้วก็ประเคนอาหารทาง
ฝาก
ทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ไม่ได้มีอาหารจริงมาคราวนี้ต้องบอกเล่าให้ญาติโยมฟังว่าชีวิตพระเนี่ยพระเจ้าท่านบัญญัติให้อยู่แบบที่เรียกว่าไม่มีเธอไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน
อ๋อ อื
อ๋อไม่มีเธอไม่มีฉัน
คือไม่มีญาติโยมถวายอาหารเนี่ยพระไม่มีอะไรจะฉัน
ก็ไม่ได้ฉัน
ครับผม
อ๋อ
ฉะนั้นเราต้องนึกถึง pain point คือจุดที่พระจะฉันเพล
Pain point เลย
นี่โยงเข้ามาตรงนี้จนได้นะฮะ
ครับเพราะว่าในพุทธศาสนาเนี่ยพระเจ้าต้องการให้พระได้ศึกษาปฏิบัติเผยแผ่
ครับ
รักษาสิ่งดีๆสื่อสารสิ่งดีกับสังคมพระไม่ต้องไปทำมาหากินเหมือนญาติโยมแต่ญาติโยมทำมาหากินไม่สามารถละทางโลกมาเหมือนพระแต่ว่าสามารถสนับสนุนแล้วเวลาที่ญาติโยมมาถวายอาหารพระโยมก็จะได้ฟังธรรมจากพระ
ครับ
เขาถึงว่าโบราณเขาถึงบอกว่าเวลาบิณฑบาตเป็นเวลาโปรดสัตว์
อืม
ครับคำว่าสัตว์ในที่นี้หมายถึงว่าผู้เกี่ยวข้องเวียนว่ายตายเกิดในสงสาร
ครับผม
อืม
นั้นก็ อย่าฝากอย่างเดียวแต่ว่าพาโอกาสที่จะมาเจอกันเนี่ยคือโอกาสที่จะได้เรียนรู้ได้เห็นพระก็เป็นบุญ
ครับผม
ค่ะ
พี่ยอนมีอะไรจะถามไหมครับ
หนูกับแฟนค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาก็แต่ว่าแบบชอบทะเลาะกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม
ครับครับ
อืม
ที่
ยังไงอย่างเช่นไงบ้างครับ
อ่า
อย่างเช่นแบบเธอจะกินอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้
อ่าครับ แล้วแต่อะไรก็ได้
แล้วถ้ากินกะเพราไหมมีอะไรอย่างอื่นไหม
อ๋อ
อะไรแบบนี้หรือว่าแบบเป็นคนที่ทำอะไรแบบช้าๆ
อืม
ก็เลยแบบมีความแบบconflict ตรงนี้
อ๋อเขาเลยมีคอนเฟกต์มากินกันตรงนี้
ผู้หญิงจะช้าทุกคนนะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
conflict แบบมีความแบบเห็นไม่ตรงกัน
อ๋อครับผม
ขัดแย้งขัดแย้ง
ใช
ครั่บ
อืม
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะคำถามคือ
นี่
คำถามคือ
นี่คำถามหรือมาเล่าสู่กันฟัง
มัน
พี่ฮันเป็นคนที่แบบมีฮอร์โมนผู้หญิงเยอะ
ครับอ๋อ
ใช
อืม
ทะเลาะกันบ่อยๆน้อยใจงอนกัน
่ค่ะ
อ๋อ
บ่อยๆอย่างนี้บาปไหมอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม
มันไม่ได้บาปแต่ว่ามันมีวิธี
วิธีแก้วิธี
ไม่ผมไม่ได้ถามผมหมายถึงว่าพี่จะถามหลวงพี่ใช่ไหม ไม่ใช่ผมถามพี่ว่าบาปไหม มาตอบแทนหลวงพี่ซะแล้ว
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
เอาปัญหาคุณฮั่นกับคุณจียอนเก็บไว้ก่อน
ครับ
เออ
เอาอาไทยกับจียอนเคลียร์กันก่อนเอา
ใช่
แล้วที่เนี่ยมันมีวิธีการที่ทำให้แบบมีแบบ
วิธีนะ
ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยอย่างนี้
อ่า
ไหมคะ
ไหม
จริงๆจริงๆ
<laughs> นี่คือคำถามนะไหมคะเนี่ยนิมนต์ก่อนเลยครับผม
ผมเข้าใจผู้หญิง
ไหมคะ
โยมมาปรึกษาปัญหาคู่แฟนสามีภรรยาจากปัญหาคล้ายกันผู้หญิงเขาจะ
อ๋อไม่ใช่สามีภรรยาค่ะ
แฟน
แฟน
แฟนค่ะยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
อย่าพูดให้ล่วงเลยเกินไปสิ
จ้ะ หมายถึงคู่อื่นด้วย
อ๋อ ครับอ๋อคู่อื่นด้วยคู่อื่น
ความหมายผู้หญิงจะมีปัญหาเดิมๆคือเขาจะผู้ชายจะบ่นเรื่องช้าก็เข้าใจผู้หญิงว่าผู้ชายถ้าเกิดเข้าใจผู้หญิงจริงๆอ่ะก็ต้องรู้ว่าเขาต้องแต่งตัวเขาสวยเพื่อคุณเห็นเพื่อคุณจะได้ควงให้ความภูมิใจเ
ครับ
ครับ
อาแค่คิ้วเขาเขียนเป็นชั่วโมงนะ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็คือผู้ชายถ้าเกิดเข้าใจจุดนี้ เราก็จะเข้าใจเขาจะรอเขาได้แต่ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันงั้นถ้าเกิดอยากไม่อยากให้ปัญหาเกิดขึ้นก็พบกันครึ่งทางอย่าให้ผู้ชายต้องรอนาน
ครับ
เราก็อาจจะน้อยๆลงหน่อยอะไรประมาณนี้หรือว่าเผื่อเวลามากหน่อยนัดกี่โมงแต่ก่อนเราเตรียมว่าเตรียมตัว1 ชั่วโมงก็อาจจะเร็วขึ้นอาจจะตื่นเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นมากก็ได้
ครับผม
ประมาณนั้น
ถ้าในทางพุทธศาสนานะครับความรักยังไงบ้างครับ
ทำยังไง มีวันนี้มีหนังสือมาฝาก
นี่
ชื่อธรรมนูญชีวิต
ขยันทำหนังสือเรา
ครับ prop เยอะครับอาจารย์ครับ
เยอะมากอุปกรณ์เยอะ
เนื่องจากเวลามีจำกัด
ครับ
ไปดูที่หน้า 51 เรื่องของคนกับคนครับ
ยังไงฮะ รายการเราถึงขั้นอ้างคัมภีร์นะตอนนี้
ครับ
ยังไง
ที่เราได้ยินบ่อยๆศีลเสมอแล้วเจอกันจริงๆมาจากหลักธรรมหมวดหนึ่งเรียกสมาชีวิธรรมสมาศรัทธาต้องมีความเชื่อมั่นสมกันความ
อ่า
อ่า
ศรัทธาสมกันสมศีลาความประพฤติรสนิยมใกล้เคียงกันสมกันสมาจาคาเสียสละสมกันและสุดท้ายสมาปัญญามีความรู้ความเข้าใจมีปัญญาสมกัน
อืม
อืม
ครับผม
แล้วก็รายละเอียดสามารถอ่านในนี้ได้อ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็มาอ่านภาษาอังกฤษ
อืม
นี
แล้วแต่สะดวกมี
่
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษ
2 ภาษา
นี่จะมอบให้โยมจียอน
ด้วย
จะมอบให้เมื่อโยมมีสังฆทานมาเราก็มีธรรมทานกลับไป
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อของท่านประยุทธ์โตนะ
ใช่ขออภัยนะวางตรงนี้นะเธอ
หน้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้เดี๋ยวจียอนลืม
หน้า51เป็นต้นไปเจอ
51 อ๋อภาษาอังกฤษก็มี
หยิบได้เลยครับ
อ๋อครับก็คือ 1 ถึง
ภาษาอังกฤษก็มี
50พี่ยอมไม่ต้องอ่านเลยอ่าน51เป็นต้นไป
อ่านก็ได้ถ้าว่าง เราเนี่ยก็เนาะ
โอ้
จะเข้าใจเรื่องนี้เลย
จริงๆจริงๆในเล่มจะมีหลากหลายที่หลวงพ่อสมเด็จท่านเรียบเรียงให้รู้ว่าคนกับครอบครัวจะทำยังไงคนกับคนคนกับรัฐอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับหรือสุดท้ายพอมีครอบครัวแล้วสุดท้าย จะแสวงหาความหลุดพ้นจากทุกข์จะทำยังไงในเล่มนี้ก็มีอยู่
ครับผม
อันนี้เสริมเรื่องความรักเมื่อกี้คิดได้เขาบอก
เสริมหน่อยครับเสริมหน่อยครับ
คุณยายคนหนึ่งความจำเสื่อม
อ่า
ความจำเสื่อมคุณตาก็ยังดูแลอย่างดีคุณยายเนี่ยจำคุณตาไม่ได้ คือทำไมต้องดูแลอย่างดีขนาดนั้น คุณตาก็เลยบอกต่อว่าถึงคุณยายจำคุณตาไม่ได้แต่คุณตาจำคุณยายได้ว่าเราเคยรักกันขนาดไหน
อ๋อ
ความหมายบางทีไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเล็กน้อยมากมายขอแค่ว่าเรารู้ว่าเรารักกันเป็นพอ
อ๋อ
เจริญพร
สาธุครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้หลวงพี่ทั้ง3รูปนะครับให้คำแนะนำกับญาติโยมที่เป็นวัยรุ่นคู่รักว่าเราควรใช้ชีวิตปฏิบัติตนยังไงในการใช้ชีวิตคู่ครับหลวงพี่ครับ
ความรักกว่าจะเกิดขึ้นได้ใช้เวลายาวนานนะฮะสั่งสมกันมาเรื่อยๆในทางพุทธศาสนานี่สองทาง
ครับ
บุพเพสันนิวาสรักกันในชาติปางก่อนเจอกันชาตินี้ก็รักกันเลย
ครับ
สองเกื้อกูลกันในปัจจุบันกว่าจะพบหน้ากันกว่าจะทำความดีต่อกันกว่าจะรักกันได้แทนทุกครั้งที่จะโกรธกันทะเลาะกันให้นึกย้อนกลับไปวันที่แรกที่เรารักกัน
ครับ ครับผม
ตื่นเต้นยังไงมีความสุขอย่างไรประทับใจอะไรอย่างไรดึงความรู้สึกดีนั้นกลับมาความรักก็จะเบ่งบานแต่ถ้าความรักที่สูงสุดก็ขอให้เจริญเมตตามีความรักแบบเมตตากันเยอะๆ
ครับ
ถ้าเรารักแบบเมตตาแล้วความรักนั้นจะยืนยาวเจริญพร
สาธุครับผม
สาธุ
มาพี่ยอนวันนี้เป็นไงฮะได้ ข้อคิดได้ความรู้อะไรกลับไปเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
หายสงสัยเลย
หายค่ะ
ครับผมก็วันนี้ครับขอขอบคุณครับหลวงพี่ทั้ง3ท่านด้วยนะครับหลวงพี่สมปองหลวงพี่สมพงษ์และหลวงพี่ณพันธ์ครับขอบคุณครับ
เจริญพร
ขอบคุณค่
เจริญพร
ครับผมใครจะมีปัญหามาปรึกษาหลวงพี่ติดตามได้ในหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์
ะ
11 โมงทางช่อง Workpoint 23 ครับผมสวัสดีครับ
หลวงพี่ช่วยด้วย